ตัวนี้เป็นสีเขียวใหม่ เป็นสีเขียวพิเศษเลย สีเขียวนี้ไม่มีจำหน่าย หมายความว่าถ้าจะซื้อรถแกะออกมาจากกล่องเป็นสีเขียวเลยไม่มีนะ สวัสดีครับในคลิปนี้นะฮะเรามาดู Bloom Pet ตัวจริงนะในงาน Pet Expo นะครับผมปี สองพันยี่สิบสี่ งานที่ใหญ่ที่สุดของปี ตอนนี้นะครับแบรนด์ของเรานะครับเอา Bloom Pet มาโชว์ทุกสีเลยที่มีนะ ของคันนี้คือสีที่ขายดีที่สุดของ Bloom Pet นะ ตัวนี้คือ Bloom Pet สี Baloo Gray นะ คิดถึงเมาคลีจะมีเพื่อนตัวหนึ่งเป็นหมี หมีตัวนั้นชื่อบาลู ตัวนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากหมีตัวนั้นแหละ Bloom Pet ตัว standard เนี่ยจะมาพร้อมกับหลังคาทุกคันนะครับ ตัวนี้เปิดหลังคาออก ตัวหลังคานี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทได้หลังคาแบบนี้ไปเลย สองคันนี้สีเดียวกันแต่แตกต่างกันที่ตัวล้อชุดล้อตัวนี้สังเกตง่ายๆ ตัวนี้ล้อจะใหญ่กว่า อันนี้เป็นล้อ standard ถ้าลูกค้าสั่งซื้อตามปกติราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จะได้ล้อแบบนี้เป็นล้อ standard ซึ่งใหญ่โตแล้วนะครับ แต่ทางด้านนี้นะ ตัวนี้เป็นล้อแต่งพิเศษ ตัวนี้เป็น All Terrain Wheel ใหญ่กว่ากัน สอง เท่าเลย เข็นบนน้ำได้ เข็นในทะเลได้ เข็นในทรายได้ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ในงานเนี่ยเรามีโปรโมชั่น ปกติแล้วเนี่ยชุดล้อเนี่ยมันประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ในงานเฉพาะชุดล้อเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ตัวนี้เพิ่มเข้าไปเลยจากตัวปกติ แต่ถ้าใครไม่ต้องการเพิ่มก็จะมาเป็นแบบนี้เลยเป็น standard ซึ่งเพียงพอ ในคลิปนี้เราจะเจาะให้ดูสีชัดๆเลยนะครับ ในงานนี้มีสีใหม่ที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนเลย สีนี้จะเป็นสีดำเป็นอีกสีหนึ่งที่ขายดี Midnight Black เลยดำสนิทเลยนะครับผม ถ้าเกิดน้องสีขาวหรือว่าน้องสีออกน้ำตาลทองเนี่ยถ่ายรูปขึ้นมาก และคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อ All Terrain Wheel เลย ตัวนี้เป็นชุดแต่งครบชุด ใครอยากเห็น Bloom Pet นะครับที่ใส่ล้อแล้วมาดูในงานนี้ได้ หาดูยากมากนะ ตามปกติเราไม่มีโชว์ ในงานนี้โชว์เป็นครั้งแรกเลย งานจัดที่ศูนย์สิริกิติ์ปีนี้น่าจะมีอีกครั้งหนึ่งเป็น Pet Expo Championship น่าจะไปปลายปี และอันนี้ไฮไลท์ตัวนี้เป็นสีเขียวใหม่ เป็นสีเขียวพิเศษเลย สีเขียวนี้ไม่มีจำหน่าย หมายความว่าถ้าจะซื้อรถแกะออกมาจากกล่องเป็นสีเขียวเลยไม่มีนะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ ตัวรถอาจจะซื้อเป็นสีดำไปก่อน แล้วเรามาซื้อชุดผ้าตัวนี้ราคาโปรโมชั่นทั้งชุดเลยนะ ผ้าทุกชิ้นรวมหลังคาด้วยรวมตรงนี้ด้วย แปดพันสามร้อย กว่าบาท ตัวนี้คือโดดเด่นมากแล้วก็ไม่มีใครเหมือน ถ้าเกิดอยากที่จะใช้ Bloom Pet แล้วไม่เหมือนใคร น้องที่เป็น golden หรือว่าซามอยสีขาวสวยมากนะ ถ้าใช้กับสีเขียว ตัวนี้สวยสุดๆเลยนะ เข็นไปที่ไหนโดดเด่นไม่เหมือนใคร มันเขียวเหมือนกับเขียวสนามสวยเลยนะ มันจะไม่ได้เขียวปี แล้วตัวนี้ก็เป็นแบบเขียวเหนียวซับด้วย สีเขียวย้ำอีกทีนะ ไม่มีจำหน่ายนะครับ มันเป็นชุดผ้าตัวใหม่ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ เราอาจจะซื้อเป็นสีเทา สีดำหรือสีน้ำเงินไป แล้วมาดูสีสุดท้าย ตัวนี้เป็น Air Force Blue Limited Edition เป็นสีใหม่ล่าสุด ตัวนี้มีจำหน่ายด้วยความที่เขา Limited ทั้งล็อตเนี่ยน่าจะมีหลักสิบอะไม่ถึงร้อย ตัวนี้เป็น Air Force Blue Limited Edition ราคาต่างกันพันเดียว และได้ความ Limited เข็นไปไหน รับรองจอดที่ไหนไม่หาย จอดที่ไหนคนรู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มาจากไหนเนี่ยสีนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน ตัวนี้ Air Force Blue Limited นะครับ สมมุติว่าซื้อ Air Force Blue Limited ไป แล้วซื้อชุดผ้าสีเขียวเพิ่มก็เอาไปแต่งเป็นตัวนี้ได้ เวลาที่น้องทำเลอะทำสกปรกเราไม่จำเป็นต้องรอแห้ง สามารถสลับผ้าใช้ได้ทุกวันสำหรับเรื่องสีในงานนี้เรามีให้ดูทั้งสีดำทำแบบนี้อ่า อ่าเดี๋ยวพับกลางให้ดูด้วย ในคลิปนี้จะมีการสาธิตการพับกางให้ดูด้วยนะครับผมตัว Bloom Pet เนี่ยเวลาพับแล้วเนี่ยเหลือเล็กนิดเดียว เวลากางกดตรงข้างๆเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่ พอเราปลดล็อกตัวนี้ปุ๊บเราสามารถกางได้เลยดูนะวิธีการง่ายมากปึ๊บออกมาแบบนี้ตัวบันไดด้านหน้าเนี่ยสามารถที่จะให้น้องเดินขึ้นได้เลย แบบนี้เข้าออกได้เลยง่ายๆแบบนี้เลย และในคลิปนี้นะครับเราก็มีให้ดูครบทุกสีนะ ไม่ว่าจะเป็น Air Force Blue นะครับสีฟ้า สีเขียวเป็นชุดผ้าอุปกรณ์ตกแต่ง สีเทา และก็สีดำโอ้มีครบทุกสีเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่